โอเคครับ วันนี้ผมจะมาตี ปากฉลาม บวก1อ่ะ และผมมาเล่น Airdrop ครับ ประชาชนครับ เพิ่งได้ไม้มาครับ น่าจะโง่เหมือนเดิมนะผมอ่ะ ของมีแค่เนี้ย
พี่ชายมานี่ครับพี่ชาย
อันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับ มาอาศัยเขาอยู่ ผม เล่นมาเล่นหลายรอบแล้วตรงเนี้ย ตายทุกรอบ ไม่เคยเกิน งงเหมือนกัน ต้องสไตล์เขาแหละ เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ขออยู่แก๊งพี่ได้ปะ พี่ชายผมขออยู่แก๊งพี่ได้ไหม
ตี้เต็มแล้วครับ
ครับ
อะไรของมันวะเนี่ย มา ครั้งนั้นผมไป3ตอนแรกไป1ครั้งนี้ผมครบ5โคตรเฟี้ยว มารอดู ผมจะตีนะ ผมจะตีบวก เอ้ย บวก1อ่ะ วิเน็ตผมเป็นไรหรือเปล่าวะ โอ้โห อาวุธอันเนี้ยแพงนะ เท่าไหร่วะ เงินเขียว3ล้าน เงินแดงอีก โอ้ กี่บาทไม่รู้ ล้านหนึ่งมั้ง แล้วก็ของแรอีก อันนี้ไม้บวก5นะครับ ผมไม่มีวันตีแน่ มันไม่ติดให้ผม ต่อไปจะชี้ปากฉลามก่อน ผมจะตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะครับผม ไม่ช็อตอีกอะ มันเป็นไรไม่รู้ โอ้โห อีกตั้ง2นาที โคตรนาน เดี๋ยวตัดไปตอนจะเริ่มเลยนะ อยู่ๆเขาก็เล่นผมก็งง เฮ้ยเกือบละ โอ้ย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  เกาะผมจะหมด เอ้า อุ้ย โอ้ยเฮียผมนึกว่าเพื่อนเมื่อกี้ โอ้โหมาแล้ว มาดิอีกโอ้ย เอ้า โอ้ยแหลกมาเมื่อกี้ ผู้หญิงเมื่อกี้กูนึกว่าเพื่อนแม่งเอ้ย อุ้ย เขาเป็นแก๊งเหรอวะ อุ้ย เฮ้ย เนี่ยไม่น่าชุบกูหรอกโอ้ย เฟี้ยวมาก ตาย ไหวไหม เฮ้ย นี่เขาตึงกันนะ เขาไม่สนใจผมแน่นอนเลย ผมดูทรงละ
ขอโทษครับ
อุ้ยเขาชูหมด เขาชูหมดทุกคนเลยเหรอวะ ที่ผมไม่มีเกาะด้วย โอ้ จะปูปะตอดอะไรเนี่ย นั่นไง โอ้โหผมท้อ ผมเกือบจะเกิดแล้ว ผมว่าไม่รู้ว่าตอนผมบวกมันแหลกตลอดเลย ไม่เหมือนในโฟคิงเลย ในโฟคิงอ่ะ มันคนละแบบกับโรเพเลยอ่ะ โอ้โหชุบแบบนี้ เอ้ยอย่าว่าได้ชุบนะ โอ้ยเขาเอาผมว่ะ เขาเอาผมว่ะโอ้ยเขาหมด เรียบร้อยนะ โดนบูทนะเฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยสวยอยู่ เฮ้ยใครจะช่วยผมไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าตายนะสวย สวย สวยขอบคุณครับ เพื่อนโดน เหลือเพียงอันเดียวละ จะบวกเลยดีไหมวะ เพื่อนโดนแล้วนะ อุ้ย โอ้ย ไม่ใช่เกือบละ อย่า ผมกดตีไม่ออกอะ เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยผมไม่มีเกาะไงของไม่พร้อมเล่นด้วย ถ้าผมมีเพนมีอะไรอย่างว่านะ เรียบร้อย โอ้โหจบว่ะ ไอ้เหี้ยตี้นี่มันก็ยืนเฉยเลยนะ ขอเก็บแล้วอะ อันนี้น่าจะไม่ได้หรอก โอเคหรือวันนี้ ผมจะยังไม่ตีไม้ก็ได้ เอ้ยเนี่ย ผมมาเล่น Airdrop เฉยๆนะวันเนี้ย ไว้พรุ่งนี้นะครับผมขอโทษ เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ไม่น่าได้กลับมาเล่นอีกแล้วล่ะครับ เพราะว่า ของหมด โอเคครับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับผมแค่เล่น Airdrop นะครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวมาตีไม้นะครับเอ้ยไม่ใช่ตีปากฉลาม โอเคครับไปเจอกันครับผม